มหากาพย์ศรัทธาลวง เมื่อสายมูถูกปั่นด้วยอำนาจเร้นลับ และกลายเป็นปมเนรคุณ ถกเถียงสนั่นโซเชียล โดยมุมมองที่ สาม สื่ออิสระฉายความจริง ท่ามกลางกระแสศรัทธาที่พุ่งทะยานไม่หยุดในสังคมไทย โดยเฉพาะในกลุ่มคนรุ่นใหม่และ LGBTQ พลัส ที่เปิดใจกับเรื่องราวเหนือธรรมชาติ สายมูได้กลายเป็นวิถีชีวิตที่หลายคนยึดเหนี่ยว เพื่อหวังพึ่งพาสิ่งศักดิ์สิทธิ์ให้ชีวิตดีขึ้น ไม่ว่าจะด้วยเรื่องความรัก การงาน การเงิน หรือแม้แต่การหลุดพ้นจากปัญหาที่รุมเร้า แต่แล้วม่านแห่งความศรัทธาอันบริสุทธิ์ก็ถูกกระชากลงอย่างรุนแรง เมื่อเรื่องราวของสาว LGBTQ สายมู ที่อ้างว่าถวายเงินให้ร่างทรงเกือบ ห้าสิบ ล้านบาทถูกเผยแพร่ และตามมาด้วยคำโต้กลับสุดเดือด จากร่างทรงที่อ้างว่า เธอทั้งหากที่เนรคุณ นี่ไม่ใช่แค่ข่าวซุบซิบประจำวัน แต่มันคือภาพสะท้อนอันเจ็บปวดของสังคม ที่ความศรัทธาอันบริสุทธิ์ถูกปั่นให้กลายเป็นเครื่องมือแสวงหาผลประโยชน์ และกำลังจะกลายเป็นคดีความที่เขย่าวงการความเชื่อ โดยมีบทเรียนสำคัญที่ทุกฝ่ายต้องถอดรหัส จุดเริ่มต้นของศรัทธาเมื่อความเปราะบางนำทางสู่อาจารย์ จากคำบอกเล่าของหญิงสาวผู้เสียหาย เธอกล่าวว่าชีวิตของเธอในช่วงนั้นเต็มไปด้วยความทุกข์ระทม ปัญหาถาโถมเข้ามาไม่ขาดสาย ทั้งเรื่องส่วนตัว ความสัมพันธ์ และความไม่มั่นคงในชีวิต การแสวงหาที่พึ่งพิงทางใจกลายเป็นสิ่งจำเป็นอย่างยิ่งยวด ในห้วงเวลาที่จิตใจอ่อนแอและต้องการแสงสว่างนำทาง สิ่งที่เรียกว่าร่างทรงหรือองค์เทพประทับ ได้เข้ามาในชีวิตเธอในฐานะผู้ชี้นำ ผู้ช่วยเหลือ และผู้ไขปัญหาที่ดูเหมือนจะไร้ทางออก การเริ่มต้นอาจจะมาจากคำแนะนำเล็กๆ น้อยๆ การทำพิธีกรรมเบาๆ หรือการพยากรณ์โชคชะตาที่ตรงกับใจ ก่อนที่สิ่งเหล่านั้นจะค่อยๆ ทวีความรุนแรงขึ้น ทั้งในแง่ของความถี่ของพิธีกรรม และจำนวนเงินที่ต้องถวายเพิ่มขึ้นเรื่อยๆ ตามคำกล่าวอ้างของเธอ จนตัวเลขพุ่งทะยานจากหลักหมื่น หลักแสน จนเกือบแตะหลัก ห้าสิบ ล้านบาท โดยแต่ละครั้งมีรายละเอียดของพิธีที่ซับซ้อน และเป้าหมายที่ดูเหมือนจะยิ่งใหญ่ขึ้นเรื่อยๆ เช่น การแก้กรรม การเปิดทางบุญ การเสริมบารมีให้ประสบความสำเร็จ หรือแม้แต่การช่วยให้ความรักสมหวัง คำถามคือ ในห้วงเวลาที่คนคนหนึ่งกำลังเปราะบางถึงขีดสุด การตัดสินใจทุ่มเททั้งกายใจ และทรัพย์สินจำนวนมหาศาลให้กับสิ่งเหนือธรรมชาติ โดยผ่านตัวกลางอย่างร่างทรงนั้น เกิดขึ้นจากความเชื่อมั่นอันบริสุทธิ์ หรือมีปัจจัยอื่นใดที่เข้ามาบงการอยู่เบื้องหลัง ความต้องการความสุข ความสำเร็จ หรือการหลุดพ้นจากความทุกข์ เป็นช่องโหว่ที่ผู้มีอำนาจเร้นลับ ใช้ในการครอบงำและชี้นำได้ง่ายเพียงใด โดยเฉพาะอย่างยิ่งเมื่อผู้ศรัทธาตกอยู่ในสถานะที่พร้อมจะเชื่อทุกสิ่ง เพื่อที่จะหลุดพ้นจากความทุกข์ที่เผชิญอยู่ เมื่อศรัทธากลายเป็นสัญญาและนำไปสู่ความบาดหมาง เรื่องราวพลิกผันเมื่อฝ่ายหญิงสาวเริ่มตั้งคำถาม เธออาจรู้สึกว่าสิ่งที่เธอทุ่มเทไปไม่ได้ผลลัพธ์ตามที่คาดหวัง หรืออาจสังเกตเห็นความไม่ชอบมาพากลในพฤติกรรม หรือคำกล่าวอ้างของร่างทรงในบางจุด จนนำไปสู่การตัดสินใจเปิดเผยเรื่องราวทั้งหมดต่อสาธารณะ เพื่อหวังทวงคืนสิ่งที่เธอเชื่อว่าเป็นของเธอ หรืออย่างน้อยก็เป็นอุทาหรณ์และเตือนภัยผู้อื่นไม่ให้ตกเป็นเหยื่อเช่นเดียวกันเธอ แต่สิ่งที่ตามมาคือการโต้กลับอย่างรุนแรงจากฝั่งร่างทรง ที่ไม่ได้นิ่งเฉยต่อข้อกล่าวหา พวกเขากลับออกมาปกป้องตนเอง พร้อมกล่าวหาว่าหญิงสาวผู้นี้เป็นคนเนรคุณ ไม่สำนึกในบุญคุณที่เคยช่วยชีวิต หรือชี้ทางให้เธอหลุดพ้นจากปัญหา โดยอาจมีการนำหลักฐานต่างๆ ออกมาแสดง ไม่ว่าจะเป็นข้อความแชท สัญญาบางอย่าง หรือคำพูดที่เคยให้ไว้ระหว่างกัน เพื่อยืนยันว่าการถวายเงินเหล่านั้น เป็นการกระทำโดยสมัครใจ และเป็นไปเพื่อวัตถุประสงค์ทางความเชื่อที่ตกลงกันไว้ ประเด็นนี้ยิ่งซับซ้อน การถวายเงินในเชิงความเชื่อ เป็นการให้โดยเสน่หาที่คาดหวังผลตอบแทนทางจิตวิญญาณหรือไม่ และเมื่อผลลัพธ์ไม่เป็นไปตามคาด หรือเกิดความไม่พอใจขึ้น การทวงคืนสิ่งที่เคยถวายไปนั้น ถือเป็นการเนรคุณจริงหรือไม่ เส้นแบ่งระหว่างบุญคุณที่เกิดจากความเชื่อและความช่วยเหลือทางใจ กับการทำธุรกิจที่แฝงอยู่ในคราบของความเชื่อและผลประโยชน์ส่วนตัวนั้น อยู่ตรงไหนกันแน่ และสังคมควรมีบรรทัดฐานในการตัดสินใจเรื่องนี้อย่างไร การถวายเงินจำนวนมหาศาลในนามของความเชื่อ ควรได้รับการคุ้มครองทางกฎหมายเช่นเดียวกับการทำบุญทั่วไปหรือไม่ บทเรียนที่สังคมต้องถอดรหัส ความเชื่อวัดกับวิจารณญาณและการปกป้องกลุ่มผู้เปราะบาง กรณีนี้ตอกย้ำให้เห็นว่า ในยุคที่ข้อมูลข่าวสารไหลบ่า และความเชื่อต่างๆ เข้าถึงได้ง่าย วิจารณญาณกลายเป็นสิ่งจำเป็นอย่างยิ่งยวด ศรัทธาเป็นเรื่องส่วนบุคคลที่ไม่มีใครก้าวล่วงได้ ตราบใดที่ยังอยู่ในกรอบของเหตุผล และไม่สร้างความเดือดร้อนให้ตนเองหรือผู้อื่น แต่เมื่อศรัทธานั้นก้าวข้ามเส้นไปสู่การเป็นเครื่องมือหาประโยชน์ หรือการควบคุมที่ทำให้ผู้นั้นต้องสูญเสียทรัพย์สินจำนวนมหาศาล สังคมโดยรวมจำเป็นต้องมีกลไกในการตรวจสอบ และปกป้องกลุ่มคนผู้เปราะบางจากผู้ที่อาจฉวยโอกาสจากความเชื่อและสิ่งศักดิ์สิทธิ์ได้ เรื่องราวของสาว LGBTQ สายมูคนนี้ ไม่ได้เป็นเรื่องของใครคนใดคนหนึ่ง แต่มันคือสัญญาณเตือนภัยว่า ในโลกที่เต็มไปด้วยความซับซ้อนและปัญหาชีวิต ผู้คนจำนวนมากยังคงโหยหาที่พึ่งพิงทางจิตใจ และบางครั้งความสิ้นหวังก็ทำให้พวกเขายอมแลกทุกสิ่ง เพื่อสิ่งที่เรียกว่า ความหวังหรือทางออก คำถามสุดท้ายที่เราทุกคนต้องร่วมกันหาคำตอบคือ อะไรคือเกณฑ์ที่เราจะใช้แยกแยะระหว่างผู้มีบุญ ผู้ที่ช่วยเหลือผู้อื่นด้วยใจจริง กับผู้ฉวยโอกาส ผู้ที่แอบแฝงหาผลประโยชน์ในคราบของความเชื่อ เมื่อศรัทธากลายเป็นความเสี่ยงที่นำไปสู่การสูญเสียครั้งใหญ่ ใครคือผู้รับผิดชอบ และใครคือผู้ที่จะเข้ามาช่วยเหลือ และให้คำปรึกษาแก่ผู้ตกเป็นเหยื่อ และที่สำคัญที่สุด เราจะสร้างภูมิคุ้มกันให้ตนเองและคนรอบข้างอย่างไร ไม่ให้ความเปราะบางของจิตใจ กลายเป็นช่องโหว่ให้ผู้แสวงหาผลประโยชน์เข้ามาฉกฉวยโอกาสได้ในนามของความเชื่อและสิ่งศักดิ์สิทธิ์ได้ มหากาพย์เงิน ห้าสิบ ล้านบาท และคำว่า เนรคุณ ไม่ใช่แค่ดราม่าส่วนตัวที่ผ่านมาแล้วก็ผ่านไป แต่มันคือกระจกสะท้อนปัญหาเชิงโครงสร้างของสังคม ที่ความเชื่อและศรัทธาถูกนำมาใช้ในทางที่ผิด จนผู้ศรัทธาต้องเจ็บปวด และกลายเป็นบทเรียนราคาแพง ที่รอวันได้รับการคลี่คลายอย่างเป็นธรรม พร้อมกับสร้างความตระหนักรู้ให้แก่สังคมว่า ศรัทธาควรมาพร้อมกับสติและวิจารณญาณเสมอ